สวัสดีค่ะ ดิฉันดาเล่ชูยกค่ะ พัฒนาการอำเภอกรงปีนังค่ะ วันนี้อยู่ที่หมู่ที่ 3 ตำบลปุโรงนะคะ วันนี้เรามาติดตาม กลุ่มโอท็อปทำขนมเบเกอรี่ขนมไทยนะคะ ก็เป็นกลุ่มที่ทางกรมการพัฒนาชุมชนเองนะคะ ให้การสนับสนุนในเรื่องขององค์ความรู้อุปกรณ์นะคะ ดังนั้นเดี๋ยวเราตามไปดูกันว่ากลุ่มนี้ มีทำขนมอะไรกันบ้างนะคะ ตอนนี้ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่กลุ่ม สตรีเบเกอรี่อาหารไทยบ้านตะโลปานะนะคะวันนี้ก็มีขนมที่ทางกลุ่มเนี่ยจัดทำไว้หลากหลายนะคะ
มันมีรสชาติตัดกับความหวานของแป้ง แล้วก็แป้งจะมีความหอมของใบเตยค่ะ อร่อยค่ะ อร่อย
ทราบว่าขนมทองม้วนเนี่ยทำไส้เฉพาะก็มีไส้
มีหลากหลายแล้วแต่เราจะเลือกว่าใส่อะไร
วันนี้มีไส้
วันนี้มีฝอยทองด้วย
มีฝอยทองแล้วก็มี
มะพร้าวที่ไม่ผสมทุเรียนแล้วก็มีแบบผสมทุเรียน
ทุเรียนเนี่ยก็จะผสมต่อเมื่อมีเป็นช่วงหน้าทุเรียนเท่านั้นนะคะ
เดียวไม่รู้รสค่ะต้องพิสูจน์หลายๆชิ้น
จริงๆ ประหลัด
แต่นี่มันอร่อยไง ก็ยืนหน้าเฝ้าหน้าเตาแล้วกันนะ
ใช่ใช่